Google TalkBack เวอร์ชัน14.0 มาแล้วครับผม
หมอคอมรีวิว
หมอคอมสตูดิโอนะครับจากบริการหมอคอม1414 plus นะครับผมก็ขออนุญาตเปิดเมนู TalkBack นิดหนึ่งนะครับ3นิ้วแตะ1ครั้งหรือ1นิ้วลงเลี้ยวขวาหรือ1นิ้วขึ้นเลี้ยวขวานะครับ1นิ้วลงเลี้ยวขวาปุ๊บ
เมนู TalkBack
เปิดเมนู TalkBack ขึ้นมาแล้วนะครับเราก็จะขออนุญาตปัดขวาไปเรื่อยๆหาเมนูที่ชื่อว่าการตั้งค่า TalkBack กันครับเดี๋ยว
การตั้งค่าการอ่านออกเสียงข้อความ
อุ้ยอันนี้เลย
การตั้งค่า TalkBack
นี่ผมมาเร็วหน่อยนะการตั้งค่า TalkBack ปุ๊บ1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปครับผม
การตั้งค่า TalkBack
อันนี้คือ TalkBack เวอร์ชันใหม่นะครับต้องขอขอบคุณคุณ Kunanon เป็นชื่อใน Facebook นะครับโทร Messenger หาผมแล้วก็ให้ข้อมูลว่าตอนนี้พี่หมอคอมลองเข้าไปที่ Play Store และอัปเดต TalkBack ดูนะครับตอนนี้เป็นเวอร์ชัน 14.0 กันแล้วเดี๋ยวขออนุญาตให้เพื่อนๆเช็คก่อนปุ้งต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 ุ้ง
เปิด TalkBack ที่ Play Store เวอร์ชัน TalkBack ปัจจุบัน 14.0 18 จาก
นี่แหละครับ
18 อยู่ในรายการ 18 รายการ
เมนูนี้คือเมนูด้านล่างสุดนะครับด้านล่างเกือบสุดเนี่ยนะครับเนี่ย
การตั้งค่าเปิด TalkBack ที่ Play Store เวอร์ชัน TalkBack ปัจจุบัน 14.0 18 จาก 18
TalkBack ก็คือตัว Accessibility Suite ของทาง Google นะครับตอนนี้มีการอัปเดตเป็นเวอร์ชัน 14.0 แล้ว เศร้าจัง ที่เกี่ยวข้องกับพวกเราแบบหนักๆเลย ที่ใช้กับบนสมาร์ทโฟนนะครับอาจจะไม่ ตรงประเด็นกับเราที่สุดแต่ว่า อันนี้เดี๋ยวถ้าใครยังไม่อัปเดตกดเข้าไปตรงนี้แล้วมันจะพาเข้าไปสู่ตึกๆนี่
Play Store
Play Store นะครับแล้วก็จะเข้าสู่เนี่ยหน้าของ
การช่วยเหลือพิเศษใน Android อยู่ในรายการ Google LL ถอนการติดตั้งปุ่ม
เนี่ยครับ แล้วเรา ก็ปัดขวามา นี่ถอนการติดตั้งปัดขวาก็จะเป็น
ติดตั้งในอุปกรณ์ทั้งหมดแล้วส่วนหัว
อัปเดตถ้ามีกดอัปเดตกดอัปเดตเลยครับก็จะกลายเป็นเวอร์ชัน 14.0 เหมือนกับผมนะครับแต่ใครที่ใช้ของ Samsung อาจจะต้องรอนิดนึงเนาะเห็นบอกว่าบางคนยังได้ 13.5 อยู่เนาะแต่ถ้ายี่ห้ออื่นๆที่ไม่ใช่ Samsung ลองอัปเดตดูได้ที่เป็น Android 12 Android 13 Android 11 เนี่ยน่าจะได้อัปเดตเป็น TalkBack เวอร์ชัน14 แล้ว ที่ไม่ใช่ Samsung เนาะเพราะ Samsung ต้องเปิดใน Galaxy Store โอเคย้อนกลับมาปึ๊บ
Pixel Launch
เอากลับมาใหม่เปิดการตั้งค่า
เมนู TalkBack
TalkBack
การตั้งค่า TalkBack
เข้ามาใหม่
การตั้งค่า TalkBack
สิ่งที่TalkBack เวอร์ชัน14 มีประเด็นสำคัญเลยเขาเน้นเรื่องเดียวเลยเดี๋ยวเราไปที่นี่
การตั้งค่า TalkBack
เห็นนะครับ
นำทางขึ้น ฟีเจอร์ใหม่ใน TalkBack 1จาก 18 อยู่ในรายการ 18 รายการ
ฟีเจอร์ใหม่ใน TalkBack นะครับเมื่อเราเข้ามาที่การตั้งค่า TalkBack จะมีเมนูนี้ที่จะทำให้ทุกคนรู้ว่ามีอะไรใหม่ใน TalkBack ครับ1นิ้วแตะ2ครั้งเข้าไปปุ๊บ
ยินดีต้อนรับสู่ TalkBack ที่อัปเดตแล้ว
นะ ยินดีต้อนรับนะครับสู่อัปเดตของ TalkBack 14.0 ครับ
ดูการใช้ท่าทางควบคุมใหม่ๆสำหรับแป้นพิมพ์อักษรเร็วและคำสั่งใหม่บนจอแสดงผลอักษรเร็วข้อมูลนี้จะใช้เวลาอ่านราว
อ้าว
5 นาทีโดยคุณจะกลับมาดูได้ทุกเมื่อในการตั้งค่า TalkBack
คือเหมาะกับคนใช้แป้นพิมพ์อักษรเบลไอ้6จุดที่เราเอานิ้วชี้กลางนางซ้ายขวาเป็นจุด1 2 3 4 5 6ที่เคยแนะนำกันไปเหรอ แล้วก็ Braille Display ก็คือจอแสดงผลอักษรเบรลมีไหม คุณมีไหม ราคามันแพงอยู่นะอ่ะเดี๋ยวเราลองปัดขวามา
ถัดไปปุ่ม
ถัดไป1นิ้วแตะ2ครั้ง
ท่าทางสัมผัสใหม่ในแป้นพิมพ์อักษรเร็ว
ก็มีท่าทางใหม่ในแป้นพิมพ์อักษรเบรลของเดิมมัน มีท่าทางที่ผมเคยบอกไป1นิ้วปัดซ้ายลบ1นิ้วปัดขวาทำอะไรใช่ไหมที่บอกไปนี่เขาบอกว่า
ตอนนี้แป้นพิมพ์อักษรเร็วมีท่าทางสัมผัส 30 แบบเพื่อช่วยให้การพิมพ์และการแก้ไขมีประสิทธิภาพมากขึ้น
โอ้
ท่าทางสัมผัสใหม่ช่วยให้คุณเลื่อนเคอร์เซอร์เลือกข้อความคัดลอกและอื่นๆได้อย่างรวดเร็ว
โหมีท่าทางสัมผัสใหม่กว่า30แบบอยากรู้ว่าการใช้แป้นพิมพ์อักษรเบรลบนหน้าจอกับท่าทางสัมผัสใหม่ใช้ยังไงปัดขวามา
ดูท่าทางสัมผัสทั้งหมดปุ่ม
เนี่ยดูท่าทางสัมผัสกดเข้าไปแล้วไปเรียนรู้กันนะอันนี้เราพามาว่ากดคงไหลเดี๋ยวว่างๆถ้ามีว่างๆก่อนเดี๋ยวค่อยไปศึกษาแล้วก็เรียนรู้มา30แบบเลยเหรอโอ้โหเยอะนะปัดขวามาต่อ
คุณดูท่าทางสัมผัสเหล่านี้ได้ในการตั้งค่า TalkBack แป้นพิมพ์อักษรเร็ว
นะคือไปดูด้วยตนเองได้ทีหลังก็ได้ปัดขวาต่อ
ถัดไปปุ่ม
ถัดไป1นิ้วแตะ2ครั้ง30แบบเลยท่าทางใหม่แค่ทุกวันนี้ปัดซ้ายปัดขวาปัดขึ้นปัดลง2นิ้วเคาะ2ครั้ง2นิ้วปัดซ้าย2นิ้วปัดขวา2นิ้วปัดขึ้น2นิ้วปัดลง3นิ้วแตะ1ครั้ง3นิ้วแตะ2ครั้ง3นิ้วแตะ3ครั้ง3นิ้วปัดขึ้น3นิ้วปัดลง3นิ้วปัดซ้าย3นิ้วโอ้โหจนกระทั่ง4นิ้วเนี่ยมันเยอะมากเลยนะ โอเคเราถัดไปก่อนนะ
คุณถัดไปปุ่ม
<laughs> ถัดไปพอ
คำสั่งใหม่สำหรับจอแสดงผลอักษรเร็ว
ยังมีคำสั่งใหม่สำหรับจอ Braille Display อีกเหรอแค่เมื่อกี้ก็30แบบเข้าไปแล้วของเดิมเราใช้นิ้วบนหน้าจอที่ไม่เกี่ยวข้องกับแป้นพิมพ์อักษรเบรลก็เยอะแล้วนะ โอ้โหปัดขวาต่อ
ตอนนี้จอแสดงผลอักษรเร็วมีคำสั่ง 50 รายการเพื่อให้ง่ายต่อการไปยังส่วนต่างๆของจอแสดงผลอักษรเร็วคำสั่งใหม่ช่วยให้คุณเปิดการแจ้งเตือนเปลี่ยนการตั้งค่า TalkBack หรืออักษรเร็วแก้ไขข้อความและอื่นๆได้อย่างรวดเร็ว
ใครมีแป้นพิมพ์ไม่ใช่ Braille Display คือจอแสดงผลอักษรเบรล มีคำสั่งกว่า50รายการที่จะใช้ควบคุม Android ได้ ควบคุมด้วยการ Talkback เนี่ยได้50เลยเหรอ ปัดขวามา
ดูคำสั่งทั้งหมดปุ่ม
ใครอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างกดเข้าไปและแต่คุณต้องมีจอแสดงผลอักษรเบรลหรือ Braille Display ก่อนนะเครื่องหนึ่งแพงกว่า Android A14 หรือเครื่องผมอีกมั้ง ก็มันหลายหมื่นอยู่นะ หมื่นกว่าก็มี ใครกำลังทำน้ำแข็งหิวน้ำเย็นเลยเนี่ยปัดขวามาครับ
คุณดูคำสั่งเหล่านี้ได้ในการตั้งค่า TalkBack จอแสดงผลอักษรเร็ว
ครับผมดูได้นะ ในการตั้งค่า Talkback เนี่ยมีเมนูอยู่
เสร็จสิ้นปุ่ม
แล้วเราก็ปัดขวามาที่เสร็จสิ้นนะครับก็ถือว่าฟีเจอร์ใหม่เกี่ยวกับเรื่องของอักษรเบรลเป็นหลักใน Talkback เวอร์ชัน14 กันเลยทีเดียว เท่าที่ผมเจอตอนนี้นะขอเข้าไป
การตั้งค่า TalkBack
เนี่ยเขาก็จะมีเมนู
การพูดรายละเอียดเสียงและการสั่นการควบคุมปรับแต่งสัญญาณปรับแต่งท่าทางสัมผัส 8จาก
เหมือนเดิมอ่ะ เหมือนเดิม
ปรับแต่งเมนู9จากปิด proximity sensor เพื่อหยุดเสียงพูดเปิดคำอธิบายอัตโนมัติสำหรับไอคอนรูปภาพ อักษรเบรลส่วนหัว 12 จาก
เนี่ย
18
คือเขาแบ่งโจทย์เป็นหัวข้อเกี่ยวกับอักษรเบรลเลยเนี่ยก็คือในการตั้งค่า
แป้นพิมพ์อักษรเบรล13 จาก 18
TalkBack เนี่ยมีแป้นพิมพ์อักษรเบรล
จอแสดงผลอักษรเบรล14 จาก 18
จอแสดงผลอักษรเบรลที่มีมาใหม่ใน TalkBack 14 เลย
ทั่วไปส่วนหัว 15จาก 18
แต่การใช้งานตามปกติทั่วไปก็ยังใช้งานกันได้เหมือนเดิม แต่เดี๋ยวถ้าเจอฟีเจอร์อะไรที่น่าสนใจ ที่ ไม่ต้องมีจอแสดงผลอักษรเบรลหรือ เราใช้การทำงานอื่นๆได้ดีขึ้นจะมาบอกกัน แต่ตอนนี้ เดี๋ยวดูนะ ขออนุญาต
Pixel Launcher
ไปที่
หน้าแรก ค้นหา
ค้นหาปุ๊บ เดี๋ยวขอ
Google
เปิดเป็น
กำลังแสดงแป้นพิมพ์ไทยไทย
เปลี่ยนเป็นแป้นพิมพ์อักษรเบรลซิ เดี๋ยวนะ
แป้นพิมพ์สัญลักษณ์จุลภาคกลับปุ่ม
แป้นพิมพ์
หน้าต่าง แถบนำทางภาษาถัดไปจุลภาคหน้าต่างโค้ด
เดี๋ยว ภาษาถัดไป เดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะ
ซ่อนแป้นพิมพ์แล้ว เปลี่ยนแป้นพิมพ์
เปลี่ยนแป้นพิมพ์ปุ๊บ
English ของ TalkBack
นี่แป้นพิมพ์ คือเราสามารถ เปิดการใช้งานแป้นพิมพ์อักษรเบรลในเมนูการตั้งค่า TalkBack เมื่อกี้นะครับ แล้วเราก็มาที่ตอนที่เราเข้า Gboard อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ แล้วเราก็อยู่ที่เมนูเปลี่ยนภาษาแตะแช่ค้างไว้หรือ 1 นิ้วแตะ2ครั้งที่2ครั้งไว้ ก็มีให้เราเปลี่ยนแป้นพิมพ์เนี่ยแล้วก็เปลี่ยนเป็น
English แป้นพิมพ์อักษรเบรลของ TalkBack
แป้นพิมพ์อักษรเบรลเนี่ยเคาะเข้าไปปุ๊บ
Google กำลังแสดงแป้นพิมพ์อักษรเบรลใช้ 3นิ้วเลื่อนขึ้นเพื่อดูตัวเลือกเพิ่มเติมโหมดหันหน้าจอออก
นี่แป้นพิมพ์อักษรเบรล หันหน้าจอออกหันหน้าจอเขาบอกให้เอา3นิ้วเลื่อนขึ้นใช่ไหม
ซ่อนแป้นพิมพ์แล้วตัวเลือกแป้นพิมพ์อักษรเบรล
อ้าวอัน นี่ตัวเลือกแป้นพิมพ์อักษรเบรล
ไม่มีส่วนหัวก่อนหน้าตัวเลือกแป้นเปลี่ยนเป็นอักษรเบรลแบบไม่ย่ออยู่ในรายการ
เดี๋ยวนะ มีอักษรเบรลแบบไม่ย่อ
อัปเดตตำแหน่งของจุด
เนี่ยอัปเดตตำแหน่งของจุด
ดูท่าทางสัมผัส
ดูท่าทางสัมผัสคืออาจจะต้องฝึกเรียนรู้เนาะ
เปิดบทแนะนำ
เปิดบทแนะนำ
ใช้3นิ้วเลื่อนการตั้งค่า เปิดบทแนะนำ
เราไปที่เปิดบทแนะนำปุ๊บ
การตั้งค่าเปิดบทแนะนำกำลังแสดงแป้นพิมพ์อักษรเบรล Google บทแนะนำแป้นพิมพ์อักษรเบรล
เนี่ยเขาก็จะมีบท แนะนำการใช้แป้นพิมพ์อักษรเบรลของตัวใหม่เนี่ย
แป้นพิมพ์อักษรเบรลให้คุณแตะหน้าจอเพื่อป้อนอักษรเบรลแบบ 6 จุดได้ คุณกำลังใช้ Unified English Braille หากต้องการเปลี่ยนภาษาที่พิมพ์ให้ไปที่การตั้งค่า TalkBack คุณต้องถือและใช้โทรศัพท์ด้วยวิธีที่ต่างออกไปเพื่อพิมพ์อักษรเบรล
เราใช้ เบรลอังกฤษอยู่นะ เนี่ยคือผมเคยทำสื่อการเรียนรู้การใช้แป้นพิมพ์อักษรเบรลแล้วแต่ว่าวิธีการถือเนี่ยเราจะต้องเอาหน้าจอออกนอกตัวเพื่อที่เราจะได้ใช้นิ้วชี้ ชี้กลางนางมือซ้ายชี้กลางนางมือขวาแทนจุดเบรล1 2 3 4 5 6ในการกดจุดซึ่งตรงนี้เอาเป็นว่าเดี๋ยวเพื่อนๆค่อยไปศึกษาต่อกันเอาเองดีกว่าแต่ว่าอันนี้มาอัปเดตว่าท็อก มันจะเพิ่มท่าทางสัมผัสใหม่30แบบเลยอะของเดิม 5-6 แบบก็มึนไปแล้วนะครับปัดซ้ายปัดขวาปัดขึ้นปัดลงด้วย1นิ้วจะเว้นวรรค1นิ้วปัดขวาใช่ไหมอย่างเงี้ยเป็นต้น1นิ้วปัดซ้ายลบอย่างเงี้ยเป็นต้นแต่ว่าเขาจะเพิ่มมา30ท่าทางกันเลยลองนำไปศึกษาและเรียนรู้กันดูนี่มาบอกกันก่อนว่าอัปเดตข้อมูลว่า TalkBack 14 มาแล้วนะจ๊ะสำหรับเพื่อนๆบางท่านที่ใช้ Google ลองอัปเดตกันไปดูก็เพิ่มฟีเจอร์ขึ้นมาแต่ว่า ผมยังชอบใช้แป้นพิมพ์ธรรมดาอยู่แป้นพิมพ์อักษรเบลแล้วปิดยังไงลืมละ3นิ้วปัดลงป่ะ
ตัวควบคุม
อ้าวนี่ตัวควบคุมไม่ใช่ละ
ส่วนหัว
ส่วนหัวอ่ะโอเคเดี๋ยวผมโฮมออกมาก่อน
Pixel Launcher ซ่อนแป้นพิมพ์แล้ว
ซ่อนแป้นพิมพ์เรียบร้อยแล้วนะโอเควันนี้ ก็ใครที่ได้อัปเดตแล้วเจออะไรใหม่ๆมาบอกกันด้วยนะ ผมเองเจอเกี่ยวกับเรื่องของตรงนี้ที่เขาบอกมาว่า เขาเปลี่ยนแปลงกว่า30ท่าทางแต่ยังไม่ได้ศึกษาลงลึก ใครลงลึกแล้วใช้ดีไม่ดียังไงบอกกันด้วยหรือใครมีจอแสดงผลอักษรเบรลต่อแล้วมันควบคุมแล้วมันเยี่ยมเลยแต่ว่าเท่าที่ไปสังเกตคือ ยังไม่มีตัวเบลภาษาไทยเนาะมันยังเป็น เบลอังกฤษอยู่นะครับโอเควันนี้บริการหมอคอม1414 Plus ต้องขอขอบคุณคุณ Kunanon อีกครั้งหนึ่งที่มาบอกกันนะครับว่า Talkback จาก Play Store อัปเดตแล้วกันครับวันนี้หมอคอมลาไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ